ZTV.
ที่นี่แหละฮะหาดเติมรักนะฮะจะเติมขนาดไหนจะมีความสุข happy แค่ไหนเดี๋ยวไปเล่นน้ำด้านในนะฮะอยู่ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ นี่แหละฮะหาดเติมรักเติมความสุขนะครับให้กับคนแถวนี้แล้วก็คนที่อยากจะเล่นน้ำแต่อาจจะไม่มีเวลาไปไกลที่ทะเลนะครับมาเล่นที่นี่ก็ได้เพราะว่าทุกอย่างดูแล้วเนี่ยลงตัวฮะของกินก็พร้อมนะครับแล้วก็ที่นั่งต่างๆนี่โหเต็มไปหมดเลยรวมถึงนี่หัวใจหลักเลยการเล่นน้ำนะครับเด็กๆผู้ปกครองนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชูชีพนะครับลงเล่นได้เลยฮะเครื่องเล่นนี่แบบดูฮะน่าสนุกมากน้ำนี่ใสแจ๋วเลยครับ มาที่นี่ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยก็ได้มาเช่าเขาก็ได้นะครับเขาก็จะมีให้ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อชูชีพทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่มีอยู่แล้วนะครับมีเสื่อมีร่มมีเปลผ้าใบทุกอย่างพร้อมเลยฮะมาลงชื่อแล้วก็จ่ายตังค์ตรงนี้ครับ อาหารการกินที่นี่มีหลากหลายนะครับมีร้านเยอะแยะเลยชอบอะไรก็จัดได้เลยนะฮะอย่างร้านนี้ขายไก่ย่างอันนี้เป็นพวกกับข้าวตามสั่งนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ยำแหนมโอ้ดูน่าทานมากฮะเลือกซื้อเข้าไปแล้วก็ไปเลือกที่นั่งนั่งแล้วก็ทานไปด้วยแล้วก็ลงไปเล่นน้ำได้ครับ ที่นี่บรรยากาศดีนะครับหาดกว้างน้ำเนี่ยใสน่าเล่นมากๆแล้วก็เครื่องเล่นเขาก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเด็กๆที่อยากเล่นน้ำชอบเล่นน้ำเนี่ยให้พ่อแม่พามาเล่นได้เลยนะครับดูแล้วก็น่าสนุกนะครับแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยแบบนี้ไม่ต้องไปทะเลก็ได้แบบด่วนๆเลยนะแวะมาเล่นที่นี่ก็ได้ครับ เด็กๆน่าจะชอบนะฮะใส่ชูชีพแล้วก็ลงไปเล่นกับพ่อแม่ได้เลยครับเนี่ยเครื่องเล่นเขาเยอะมากนะแล้วก็ดูน่าสนุกด้วยแล้วก็น้ำเนี่ยอย่างที่บอกแบบน้ำใสน่าเล่นมากครับ ไปเที่ยวทะเลก็มีร่มแบบนี้มีเตียงผ้าใบแบบนี้เหมือนกันมาที่นี่ไม่ต่างกันเลยครับเป็นน้ำจืดก็จริงแต่ feel ทะเลฮะนี่สบายเลย นอกจากโซนผ้าใบนะฮะที่นั่งแบบ feel ทะเลแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นโซนแพสามารถซื้อเครื่องดื่มอาหารเนี่ยขึ้นมาทานตรงนี้ได้ที่เนี่ยจะเปิดบริการตั้งแต่9โมงเช้าถึงประมาณ3ทุ่มแต่ว่าในส่วนของเล่นน้ำเนี่ยเขาให้เล่นได้ประมาณถึง1ทุ่มนะครับ เจอกันใหม่กับ Z Travel นะครับท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับครั้งหน้าพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามได้ครับ